ยองค่ะเพื่อนชาวยูทูบทุกคนนะคะ ก็วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาแกะกันทั้งหมด 4 พัสดุด้วยกันนะคะ ก็จะเป็น2ซองแล้วก็ 2 กล่องนะคะทุกคน ยังติ่งเมืองทันอยู่นะคะทุกคน แต่แบบของมัน pre-order ก็เลยไม่มีของเมืองทันมาแกะนะคะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะ คือยังติ่งอยู่นะคะทุกคน การ์ดนี่ไงของบางทันมาแล้วพูดถึงบางทันนะคะ ของบางทันก็มาแล้ว อันนี้เป็นการ์ดกุ๊กมินนะคะ จาก now อะไรนะ now 3นะคะทุกคน ต่อไปจากแอคทวิตเตอร์นี้นะคะทุกคน อันนี้เราจำได้ว่าน่าจะเป็นไอของที่เราดิวมาจากเกาหลีนะคะ ช่วงนี้เราดิวการ์ดจากเกาหลีมานะคะทุกคน เราดิวกับร้านนี้ไปเยอะมากนะคะ เพราะว่าร้านนี้ rate ดีนะคะทุกคน นี่นะคะอุ้ยแพ็คน่ารักมาก อ่ะ มาดูกันนะคะทุกคน นี่ เป็น ID card ของน้องซูบินนะคะ จากบัมเมจิกเนาะ ก็ครบแล้วนะคะการ์ดอัดนะคะของน้องยอนจุนการ์ดอัดของ Run Away นะคะทุกคน อันนี้เป็นอีกเวอร์หนึ่งทุกคนจำได้ไหมของคลิป EP ไหนก็ไม่รู้นะคะ ที่เรามีแบบว่าแบบน้องยืนนิ่งๆเนาะ อันนี้จะเป็นเวอร์ที่แบบว่าน้องแบบชู2นิ้วนะคะทุกคน อันนี้นะคะทุกคนจากร้านนี้ <laughs> อันนี้ขอบอกก่อนว่าเป็นดิวญี่ปุ่นนะคะทุกคน เรารู้สึกว่าคนส่วนใหญ่เขาดิวจากญี่ปุ่นไม่ก็เกาหลีกันค่ะทุกคน ไม่ค่อยแบบว่ามีคนรอซื้อในไทยแล้วเนาะ เราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ไม่อยากรอซื้อในไทยเพราะราคามันแบบว่า รับไม่ได้นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนก็เป็นของที่เราไปดิวมา อันนี้เรา ไปหาลิงก์เองนะคะ แล้วก็ส่งให้เขากดให้ โหใบใหญ่มากเลยนะอันเนี้ย เป็นอะไรบ้างมาดูกันนะคะ แพ็คดีมากเลยนะคะ แบบว่าใส่ไอ้กรอบๆอันนี้มาให้ ก็จะเป็นอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นโปสการ์ดเหรอแบบมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเนาะ ก็เรียกว่าโปสการ์ดแล้วกันนะคะทุกคน เป็นโปสการ์ดน้องซูบินนะคะ อันนี้ โปสการ์ดใบเล็กนะคะทุกคนอ่ะนี่เป็น Circle Card เหรอ น่าจะใช่นะคะ เนี่ยเป็น Magic Hour ก็อันนี้นะคะทุกคน น่ารักมากโคนจากแอคนี้เลยนะคะ อันนี้เรารู้แหละว่าเราสั่งอะไรมา อันนี้มันมาส่งล่าสุดเลย โห นี่นะคะเป็นการ์ดของน้องซูบินนะคะ จากอัลบั้ม Magic Hour อันเดียวกับนี้เห็นไหมมันจะเป็นเซตเดียวกัน แล้วก็การ์ดอันนี้มี2แบบนะคะ แต่อันนี้เป็นน่าจะเป็นแบบที่2เนาะแบบแรกหายากมากนะคะทุกคน ของน้องยอนจุนเราก็หาไม่ได้นะคะ แบบแรกนี่นะคะทุกคนเป็นการ์ด Magic Hour นี่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นของแถมจาก Universal นะคะทุกคนน่ารักมากเลย นี่เป็นเซตน่าสวยมาก ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย